สวัสดีครับทุกคนนะครับ เมื่อวานนี้มีซื้อของเป็น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป จะเรียกว่าอย่างนั้นไหม เป็นแบบราเมนนะครับ จาก Max Value มา เดี๋ยววันนี้มาทำให้ ดูนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงและรสชาติอร่อยไหม ติดตามกันครับผม ไม่ใช่มาม่า ตัวนี้เป็น Tonkotsu Ramen นะครับ ยี่ห้ออิชิบันนะครับ บอกว่าสร้างแบรนด์นี้มาตั้งแต่ 1920 ตัวนี้เลย อิชิบันนะครับ Tonkotsu Ramen กับหัวหรือเปล่า น้ำหนัก 230 กรัมนะครับ ก็ บอกว่าราเมน ที่มีน้ำซุปมาด้วยเป็นน้ำซุปทงคัตสึหรือน้ำซุป กระดูกหมูนะครับ เดี๋ยว อ่านข้างหลังแป๊บนึงข้างหลังเขาบอกว่า ต้ม ในน้ำ 320 มิลลิลิตรนะครับ 1-2 นาทีเท่านั้น แล้วก็โอเคแล้ว เดี๋ยวมาลองทำดู ซื้อจาก Max Value นี่โลโก้ตามนี้ อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวมาดูกัน ราคาประมาณ 60 บาทมั้ง 60 กว่าบาทนะ หมูสไลด์ลดราคามาด้วยน่าเห็นไหม ของดีจริง นี่ ถ้วยตาไก่ครับผม เดี๋ยวไปต้มให้ดู เขาจะออกมาเป็นไงก่อนอื่นแกะก่อน ครับฉีกออกนี้ อ้าวขาด ข้างในเป็นยังไงโอเค นี่ครับมีถาดอย่างดีครับผม ก็มีซอง เป็นผงนะครับ บอกวันหมดอายุแล้วก็เป็นน้ำซุปอะไรนะครับ นี่มันเขียนว่าเป็น ทงคัตสึนะฮะแล้วก็วันหมดอายุ เป็นซองแห้งๆเลยนะมันผงเครื่องปรุงอ่ะ ก็มี น้ำมันเจียวมั้งน่าจะให้หอมๆนะครับเหมือนน้ำมันกากหมูอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เป็นเส้นมัน นะครับอยู่ในกล่องพลาสติกหมดละ เป็นเส้นเหมือนเส้นหมี่เหลืองบ้านเรานี่แหละ เห็นไหมชัดไหม โอ้โหแม่งกล้องดีมาก เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู นี่ครับก็เป็นเส้นแบบนี้ เป็นเส้นเหมือนเส้นหมี่เหลืองอะนะ โอเคก็ใส่นี่ไว้ มีซองเครื่องปรุงที่เป็นผง แล้วก็ น้ำมันงาน้ำหอมน้ำเจียวมันเจียวอะไรสักอย่างหนึ่ง มีแค่นี้ แล้วก็นี่ผมมีหมู เดี๋ยวไปทำกันนี่โอเคครับได้บรรยากาศริมคลองแบบนี้ เซตฉากเรียบร้อยนี่อุปกรณ์ของเรา โอเคนี่ตั้งเตาครับผม ก็เกลือ โอ้เกลือเทศ เพิ่มความอร่อย ครับน้ำเดือดแล้ว จัดเลยนี่ ยังไงหมูนี่ โอ้โหแม่งแผ่นน้ำกันเลย นี่ แยกกันกัน ชมพูเลยเหรอโอเคร้อน เนี่ยให้ได้ประมาณ ดู ใส่ลงไป ได้แล้วใส่ลงไปเลย คนแรงไหม ใส่มันลงไป เป็นผงเหมือนผงรสดีเลยมั้ง โอ้ มีความแบบ น้ำซุปมีความแบบนี้นะ ดูหน้าตา โอ้หอมน้ำมันงามาก นี่ครับผม ยังเยอะนี่หว่า ให้สวยมัน ร้านเขาทำ หมูชาบูไม่ใช่หมูชาชูนะ หมูชาบู แผ่นสวยๆไว้ข้างบนนี่ เข้มข้นของซุปกระดูกแต่มันดูจืดๆไปนี่มีนี้ น้ำพริกกุ้งเสียบของฝากมีพี่ที่ทำงานซื้อมาฝากนะยังไม่ได้แกะเลยแล้วก็ สาหร่ายในตำนานเดี๋ยวเราจะมาแต่งจานกันนิดนึงให้มันสวยงามเล็กน้อย โอเค แป๊บหนึ่ง นี่ไงล่ะ ใส่น้ำพริกกับสาหร่ายลงไปนะครับผมโอ้ตอนนี้ ดูดีขึ้นมาทันที เดี๋ยวลองมาชิมดู นี่ ตัวน้ำกลมกล่อมมากเมื่อกี้ตักตรงนี้นะได้กลิ่นสาหร่ายเฮ้ยโอเคว่ะ นี่ตักตรงนี้ได้กลิ่นสาหร่ายด้วย นี่ กินสาหร่ายห่อละ2 บาทก็โอเค ชิมเนื้อครับชิมเส้นครับผม ตัวเส้นนี้ก็ มีความไม่เหนียวนะผมว่ามันอยู่นุ่มๆแล้วก็ เส้นมันโอเคอยู่ เส้นพอดีมากครับ คือเส้นแบบว่า ไม่เหนียวไม่เละครับขาดง่ายกัดแล้วขาด ดูดน้ำซุปได้ดี หมูชิ้นใหญ่เอาชิ้นเล็กนะ หมูจุ่มน้ำซุป หมูสไลด์มาก็นุ่มครับเพราะว่าเป็นหมูที่อาจจะ ใกล้จะเสียแล้ว เอนไซม์มันโดนย่อยไปบางส่วนมั้ง <laughs> เต็ม10ก็ ผมให้ 8แล้วกัน นะครับสำหรับเป็นบะหมี่แบบนี้ราคาก็ประมาณ60กว่าบาทโอเค ไปละกินต่อ บ๊ายบาย